แจ๋วแหววเลยแล้วก็ไปเดี๋ยวไปกดงานกันต่อครับนอนนอนนอนงอมากเลยครับ คิโคชา ได้
ดูชื่อลูกค้าดิ
ใช้พลังแห่งเจ้าแม่สายทองยัดแค่ ได้ด้วยเว้ย
มาทำหน้าที่ของตัวเองนะทั้งสองคนก็เลยคุยกันว่า เออเนี่ย
โอเคได้ตัวแรกแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ไก่ย่างส่วนถ้าอยากได้คนข้างๆแล้วก็เจ็ดเด็กสองแกงนี่แหละครับเงียบมากนะชั่วโมงกว่าแล้วครับเพิ่งได้ตัวที่สองนะสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปข้าวแมวไข่ยางมะตูมไม่เคยรับอีกแล้วร้านนี้ แม่งเล่นกูอีกแล้วไอ้สัตว์ ตอนกดรับงานสองโล สี่โลเจ็ดจ้าไอ้สัตว์โอ้โหอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับข้าวผัดปลากระป๋องนะแต่ถ้าอยากจะมองใครที่รักจริงแล้วก็เจ็ดเด็กสองแกงเลยนะครับว้าวอันนี้อยู่วัดเสาธงหินนะเพื่อนๆ คิโคชา ได้จริงๆเราไม่ต้องโกงเลยหรอกครับ ผมว่านะเพียงแค่แบบว่าลงทุนหน่อยซื้อโทรศัพท์แรงๆหน่อยมันก็อยู่ได้แล้วคิโคชาบางใหญ่คือที่ไหนวะรู้เรื่องเลยนะจ๊ะ โอเคตอนนี้มันมีปัญหา มีปัญหาหนึ่งที่แบบว่ากวนใจเพื่อนๆที่อัพเอเดแอปนะคือคุณอยู่ห่างจากร้านค้าเกินไปแคปก่อน นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะ ให้ไปที่ตำแหน่งนะกดปิดนะครับ ปิดตำแหน่งแล้วก็ นี่พอมันขึ้นเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นอย่างนี้นะครับให้กดไม่ละขอบคุณไม่ละขอบคุณมันก็จะสามารถยืนยันถึงหมุดได้นะไม่งั้นก็ไอสัตว์นู่นมึงเดินขึ้นนู่นเลยไอยืนยันหมุดอยู่บนยูเทิร์นไอสัตว์ชานมนะครับ ชานมที่ว่าหวานมันยังไม่สำคัญเท่าฉันรักเธอ แดดจ๋าที่มาแล้วเลยนะครับร้อนจัดโอ้โห กีกิโกชาไปจบ บางรักพัฒนานะผมคิดว่ามันไม่มีงานต่อก็เลยกลับมาบางใหญ่นะครับแต่เราจะใช้พลังแห่งเจ้าแม่สายทองกดยัดแค่ ได้ด้วยเว้ย แรงจริงครับเจ้าแม่สายทองได้ด้วยนะโอ้โห อ๋อ ไก่ย่างวิเชียรบุรีซอยแก้วอินนะครับ ไม่เคยรับอีกแล้ว ตลาดบางใหญ่นะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่กดงานยากมากๆผมคิดว่าตลาดบางใหญ่เนี่ยง่ายสุดแล้วครับ จากโซนที่ผมอยู่นะผมอยู่ ขอบคุณครับ ไก่ย่างแต่ถ้าอยากได้คนข้างๆแล้วก็ เจ็ดเด็กสองแกงนี่แหละครับตอนนี้ผมอยู่ที่เอื้ออาทรบางใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองซุ่มโป่งคนงานอยู่ตรงนี้นะครับ เขียงได้อ่าเป็นไง พลังแห่งเอื้ออาทรอีกแล้วนะครับทับตาเรื่องครับไม่ประทับตาก็ต้องไปประทับตาที่นิตินะครับผมในเรื่องแก ร้อน โอเคตอนนี้ผมอยู่สามแยกตลาดบางใหญ่ครับหรือว่าแยกบางปู จะพาเพื่อนมาดูศิลปะแบบร่วมสมัยเลย เป็นแนวแอบสแตรก อย่างสวยงามของตลาดบางบัวทองนะครับ เราไปดูใกล้ๆดีกว่ามันทำแม่งโคตรเก่งเลยว่ะไอ้เหี้ย ถ้าเป็นแบบว่าต่างจังหวัดนี่เขาจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดเช็คอินเช็คเอาท์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ชิบหายละไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูชื่อลูกค้าดิ งานงอกเลยสัตว์ท่านประยุทธ์อยากแดกกุ้งดองแซลมอนเว้ยไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย เสียดาย ไม่เห็นคุณตู่นะครับ คุณตู่ให้แขวนหน้าบ้านนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจอดกดตรงนี้ดีกว่า หิวน้ำมากครับ โอเคตัวนี้ก็แปดร้อยแล้ว แล้วนะครับ แม่งร้านไม่รับออเดอร์อีกต้องขี่รถมาดูโทรก็ไม่รับ แต่อยากได้ตังค์นะจะได้แปดร้อยนี่ครับ โรบินฮูดนะจ๊ะ จะสักครู่จ้าออเดอร์ไม่รับเลยนะจ๊ะยี่สิบห้านะครับเหมือนจะเลือกได้นะ แต่ว่ามีแต่ร้านไกลๆนะครับ มีไหมบางใหญ่อะอยู่หมู่แก้วอินนะจะให้ไปรับหมู่บ้านบัวทองก็ไม่ใช่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้กลับมาที่บ้านแล้วนะได้ยอดเท่าไหร่ไม่รู้นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะติ้งให้ นี่ครับ ผมไม่บอกเมียมันถ่ายอยู่มันรู้ว่าได้ยอดเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆโอเค ก็วันนี้วิ่งเสาธงหินนะครับเสาธงหินจะมีสองฝั่งนะคือฝั่งตลาดบางใหญ่กับฝั่งเซ็นทรัลเวสเกตครับคลิปนี้วิ่งอยู่ฝั่งตลาดบางใหญ่นะเดี๋ยวคลิปหน้าที่เราจะถ่ายเนี่ยจะไปวิ่งเซ็นทรัลเวสเกตกับฝั่งเสาธงหินเชื่อมบางเลนครับเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันนะวันสงกรานต์ก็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 ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ